สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นป.3 ทุกคนนะครับสำหรับวันนี้คุณครูจะมาพานักเรียนฝึกทำข้อสอบ NT ภาษาไทยป.3 เป็นข้อสอบข้อที่ 30 ของวิชาภาษาไทย นะครับ เป็นข้อสุดท้ายนะครับ ข้อ 30 จะเน้นเรื่องการเขียนเรื่อง จากภาพโดยจินตนาการของนักเรียนเองนะครับ เป็นข้อที่ให้คะแนนเยอะนะครับ และ เน้นเรื่องการเขียนนะครับ เราก็ มาดูนะครับ ข้อสอบข้อนี้เป็นข้อสอบปีการศึกษา 2563 เขาก็จะกำหนดรูปภาพมานะครับ รูปภาพนี้เป็นรูปภาพอะไรนักเรียนดูคร่าวๆก่อน แล้วเราก็ให้มาอ่าน คำชี้แจงของเขา เขาบอกว่า พิจารณาภาพแล้วเขียนเรื่องตามจินตนาการ ข้อ 30 มาถึงข้อสุดท้ายแล้วไง 30 ให้นักเรียนเขียนเรื่องจากภาพตามจินตนาการ พร้อมทั้งตั้งชื่อเรื่องให้สัมพันธ์ กับภาพความยาว 5-7 บรรทัด วงเล็บ โดยเขียนตัวบรรจงเต็มบรรทัดและเว้นบรรทัด ฟังเขาดีๆนะครับ ก็คือสำคัญเลย ให้เขียนให้ได้ 5 บรรทัด 6 บรรทัด หรือ 7 บรรทัดนะครับ ถ้า 4 บรรทัดได้ไหม 4 บรรทัดก็ไม่เข้าเกณฑ์ 8 บรรทัดได้ไหม 8 บรรทัดมันก็ยาวเกินไปนะครับ ให้อยู่ที่ 5 6 และ 7 ประมาณนี้ แล้วก็บอกว่า ตัวบรรจงเต็มบรรทัด นี่บรรทัดเขาไม่บรรทัดใหญ่ เป็นบรรทัดเล็ก แล้วก็เว้นด้วย มันจะได้เขียนสวยงาม และอีกอย่างนะครับ ให้ ตั้งชื่อเรื่องด้วย และ ที่สำคัญ เขียนให้สอดคล้องกับรูปภาพ วิธีการนะครับ วันนี้คุณครูจะเขียนแสดงให้นักเรียนดูเลยนะ นักเรียนเห็นรูปภาพแบบนี้นะครับ นักเรียนก็สังเกตดูว่าเขากำลัง ทำอะไร ที่ไหน เมื่อไหร่ อย่างไร นะครับ ใช้สูตรนี้นะครับว่าเขาทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไร นะครับ เราก็เห็นเขากำลังเก็บขยะ วิธีการนะครับ นักเรียนจะเขียนเรื่องใช่ไหม ชื่อเรื่องอย่าเพิ่งเขียนเอาไว้เขียนตอนสุดท้าย เมื่อเราได้เรื่องราวของเราเรียบร้อยแล้ว เราค่อยมาเขียนชื่อเรื่องมันจะได้มีความสอดคล้องกันดี ถ้าเราไปล็อกชื่อเรื่องไว้เลย เราเขียนอะไรไปมันก็จะ จินตนาการไม่ออก เราก็กังวลอยู่กับชื่อเรื่องใช่ไหม เรามาจินตนาการก่อนเลย นะครับ โดย นักเรียนสมมุติชื่อของตัวละครไปเลยเนี่ยตัวละครไปเลยสมมุติไว้เราทดได้นะอันนี้ คุณครูให้ชื่อเนย ชื่อเนยนะผู้หญิงคนนี้ น้องเนย อันนี้จะให้เป็นครอบครัวเดียวกันไหม หรือว่าเอาเป็นเพื่อนกัน ครูว่าเอาเป็นเพื่อนกันจะดีกว่า นะครับ เพื่อนผู้หญิงชื่อเนย ผู้ชายคนนี้ อยู่ตรงกลางเนี่ยเอาเป็นชื่อ ชื่อตาลครูชอบ ต่อเต่าให้ชื่อตาล คนนี้ชื่ออะไรดี คนนี้ชื่อเอาชื่อเป็นภาษาอังกฤษนิดนึงดีกว่า กอล์ฟ กอมีลอลิงอยู่ตรงกลางแล้วก็กรันอย่างนี้ แล้วก็ตัว F นี่ กอล์ฟ เขานะครับมีตัวละครและเรียบร้อยเขากำลังทำอะไรนะครับ เอา อะไรดีนะที่ เอาเป็น สถานการณ์เลยว่าเขาตอนนี้เขา อยู่ที่ตรงไหนนะครับ ในวันเวลาไหนดีกว่า จินตนาการเอาเลยนักเรียนเอาตามความจินตนาการของเราเลย นะครับ อันนี้เขาน่าจะเป็นวันหยุดเรียนของเขานะ แล้วเขาก็ไปเที่ยว นะครับ ใน นี่เขียนแบบคุณครูนะ วัน คุณครูเอาวันหยุดที่เป็นวันอาทิตย์แล้วกัน อาทิตย์ ซึ่ง เป็น วันหยุด ครอบครัว รู้จักเว้นวรรคด้วยนะครับนักเรียน ครอบครัว ของ นี่จะ จบบรรทัดพอดี เนย ตาล และ กอล์ฟ ชวน กัน ไป เที่ยว ทะเล เด็กเขียนลงไป ทั้งสามคน เวลาเขียนเลข เวลาเขียนนะครับ ไม่ต้องเขียนเลขอาราบิกนะนักเรียนมันเป็นภาษาไทยก็เน้นเป็นตัวอักษรไปเลยนะ เด็กทั้งสามคน เป็นเพื่อน สนิทกัน นะ ทั้งที่บ้าน และ ที่ โรงเรียน ชอบ ทำ กิจกรรม ดีๆ ร่วมกัน นะ เห็นไหมคุณครูเขียน เป็นตัวอย่างนักเรียนก็เขียนเหมือน คล้ายๆคุณครูก็ได้หรือว่า แบบจินตนาการของนักเรียนไปเองนะครับไม่มีความ ผิดนะครับ มีแต่ เขาจะให้คะแนนนักเรียนดีถ้านักเรียนเขียนได้เยอะและถูกต้องแล้วก็สวยงามแล้วก็สะอาด วันนี้ เด็ก เด็ก นอกจาก มาเที่ยว แล้ว ได้ เห็น ชายหาด มี ขยะ เยอะ จึง ชวนกัน เก็บ ทำความสะอาด พวก ผู้ใหญ่ ผ่านมา เห็น อันนี้ ผ่านมาก่อนนะ ผ่านมาเห็น ได้ ชื่นชม เด็กๆ ก็เดี๋ยวเอา เท่านี้แล้วกันนะครับนักเรียน ทีนี้คุณครูเขียนเรื่องเสร็จแล้วนะครับ ก็ จะมา ตั้งชื่อนะครับ ชื่อ ก็จะให้สอดคล้องกับเนื้อเรื่อง เนื้อเรื่องพวกนี้คือ เด็ก3คนมีความ จิตสาธารณะ นะครับ อยากจะ ช่วยเหลือสังคมนะครับ เพราะว่าสถานที่ท่องเที่ยวนี้ คนไปมาคนทั่วไปมานะครับ เป็นที่สาธารณะนะครับ แล้วก็ เด็กเหล่านี้นะครับ ไม่ทำความสะอาดไม่เก็บขยะก็ได้นะครับ ไม่ใช่หน้าที่โดยตรง แต่ สิ่งพิเศษที่เขามีในจิตใจของเขาคือ มีจิตใจ อยากจะช่วยเหลือสังคมนะครับ มีจิตใจสาธารณะ นะครับ เสริมความเป็นคนดีของเขาเพิ่มขึ้นมาอีก กว่าเดิมนะครับ คุณครูก็จะตั้งชื่อว่า จิตสาธารณะ นะครับเอาอย่างนี้แล้วกัน จิต สาธารณะ สร้างได้ ครูเอาแบบนี้แล้วกันจิตสาธารณะสร้างได้ หรือนักเรียนอยากจะเอาเด็กดีมีจิตสาธารณะก็น่ารักดีนะ หรือว่านักเรียนอยากจะเอา ท่องเที่ยวดี มี จิตอาสาอะไรอย่างเงี้ยได้หมดนะครับ เด็กน่ารัก เก็บขยะ อะไรนะดีนะ เด็กน่ารักเก็บขยะ รับผิดชอบต่อสังคมอะไรอย่างเงี้ย ได้หมดแหละนักเรียนคิดมาเลยขอให้เขียนนะไม่ใช่ว่าปล่อยว่างนะ นี่เรียบร้อยไปแล้วนะครับนักเรียน เท่านี้นักเรียนก็จะได้คะแนน เยอะเลยนะครับข้อการเขียนเนี่ยได้คะแนนเยอะเพราะว่ามาจากความคิดของนักเรียนแล้วก็มาจากความรู้เขียนได้ถูกต้องนะครับ วันนี้ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับให้นักเรียนฝึกซ้อมการสอบข้อ 30 แบบนี้บ่อยๆนะครับสวัสดีครับ